นี่จะเป็นชุดเรียนรู้แขนกลอัตโนมัติแบบ สี่ แกน โดยแขนกลที่ใช้จะเป็นของยี่ห้อ Dobot นะครับ ซึ่งสิ่งที่จะได้เรียนรู้ก็คือการเขียนโปรแกรมในการควบคุมแขนกลนะครับ แล้วก็สั่งให้ทำงานแบบ Offline Mode นะครับ อันนี้จะมีตัว Interface กับอุปกรณ์ภายนอก เช่นพวก Switch นะครับ แบบต่างๆ แล้วก็จะมีตัว lamp แสดงหลอดไฟนะครับ อ่ะนี่ลองกดเพื่อ test นะครับ เมื่อทำงานเสร็จจะมีตัว lamp แสดงผลออกมานะครับ แสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็นการจบ process การทำงานนะครับ ตามที่เขียนเอาไว้ ซึ่งก็สามารถไปต่อยอดใช้ร่วมกับชุดฝึก Basic พี แอล ซี ได้อีกนะครับ โดยจะต่อเข้าไปที่ terminal ฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ และนี่ก็คือการทำงานของชุดเรียนรู้แขนกลอัตโนมัติแบบ สี่ แกนครับ